Стекла, вот это все.
กองทัพรัสเซียตัดสินใจโจมตีถล่มห้างสรรพสินค้าในเมืองเครเมนชุกของยูเครน ขณะที่มีพลเรือนจำนวนมากกำลังอยู่ภายในตัวอาคารดังกล่าว แม้มีสัญญาณเตือนดังขึ้น แต่ก็มีพลเรือนจำนวนไม่น้อยที่ยังติดอยู่ด้านใน เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สิบหก ราย ได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก ทางการยูเครนคาดว่ายอดผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นภายในระยะเวลาอันใกล้เจ้าหน้าที่กู้ภัยและนักดับเพลิงต่างปฏิบัติหน้าที่เต็มความสามารถจนสามารถควบคุมสถานการณ์และดับไฟได้ในท้ายที่สุด พร้อมทยอยช่วยเหลือผู้รอดชีวิตและค้นหาร่างผู้เสียชีวิตภายในห้างสรรพสินค้าดังกล่าว ทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนระบุว่านับเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ก่อการร้ายที่ท้าทายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของยุโรป
Жодного військового. Російська держава стала найбільшою терористичною організацією світу. І це факт. І це має бути юридичний факт, і кожен у світі повинен знати, що купувати чи перевозити російську нафту, зберігати зв'язки з російськими банками, платити податки і мита російській державі – це давати гроші терористам.
ก่อนที่บรรดาผู้นำกลุ่มประเทศ จี เซเว่น ที่กำลังประชุมหารือกันที่แคว้นบาวาเรียประเทศเยอรมนี ออกแถลงการร่วมให้คำมั่นพร้อมยืนเคียงข้างชาวยูเครน ไปจนถึงจุดที่สงครามครั้งนี้สิ้นสุดลง จะเดินหน้าสนับสนุนทางการเงิน ทางด้านมนุษยธรรม ทางการทหาร และทางการทูตอย่างต่อเนื่อง พร้อมเห็นพ้องเตรียมออกมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียระลอกใหม่ เพื่อให้รัสเซียรับผิดชอบต่ออาชญากรรมที่ตนเองได้ก่อไว้ในช่วงตลอดเวลา สี่ เดือนที่ผ่านมา